อกแรกแม่งมาเลยแบบประวัติก็โต205ดอกหนึ่งแบบนี้นะจ๊ะบินหนีเลยท่านผู้ชมโอ้นี้แพงนี้รับมา100
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
อ่ะอ่ะอันเยิงฮาซิเยอนี่ฮะเราซื้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel ในค่ายUFAPJ88 กับเกมวันนี้ Fortune mouse ทุกคน โอ้โห ทุนมา 250 จัดจึงไปเลย bet ที่ 5 และเริ่มเลย 30 รอบเปิดโหมดเทอร์โบกลิ้งกลิ้งโอ้โห ดอกแรกแม่งมาเลยแบบประวัติก็โต 205 อุ้ย mega ไปเลย สุดสวยว่ะเหลือจะเชื่อรับมาอีก 5ท่านผู้ชม โอ้โหพอมีกำลังใจในการหมุนเลยว่ะ โอ้โห จัดไปกับ 3ท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้แพงนี้ รับมา 100 สวยงามจริงๆนะจ๊ะ บอกเลยทุนมา 250 ตอนนี้ครึ่งตัวแล้ว ครึ่งเท่าตัวแล้วกำไรนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะจัดกันต่ออีก 30 รอบไปเลย bet ที่ 5 นั่นแหละ วันนี้นะจ๊ะไม่เอาอะไรมากบอกเลยนะ bet ที่ 5 ไปเรื่อยๆฟีเจอร์หนูท้องติดด้วยท่านผู้ชมวายมา วายมาแถวกลางโอ้โหถูกสะบัดมาไหมไม่มายังไม่มา โอ้โห จึ้งๆสักทีกับซองแดงโอ้โหเลยไปไปจัดมาจัดมากับประทัดสุดปังปูริเยโอ้โห ดอกนี้รับมาอีก 30ท่านผู้ชมไม่เป็นไรก็ยังสวยยังงามอยู่ท่านผู้ชมกับฟีเจอร์หนูของเรานะไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเลยเดี๋ยวจะอาจารย์ไปให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบกว่านี้หน่อยดิซับวิปริตติดปิ๊บหมุนเองแล้วดอกนี้จัดมา กดมือดูซิจะปังหรือเปล่าจะสุดปังหรือเปล่า bet 10 30 รอบไป 30 รอบกดมือไม่ค่อยปังเท่าไหร่โอ้โหวายมาดอกนี้เอ้ยส้มจีนมาฟีเจอร์หนูติดไหมไม่ติดท่านผู้ชมโหฟีเจอร์หนูโอ้โหไม่ติด3รอบแล้ว3รอบก็ยังไม่ติดท่านผู้ชมไม่เป็นไรรอดอกสวยๆจึ้งๆงามๆอีกสักดอกหนึ่งแบบนี้นะจ๊ะบินหนีเลยท่านผู้ชมโอเคกำไรมาหลายเท่าตัวแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟอร์จูนด้วยนะจ๊ะนะ